This is Thai PBS Podcast. View the world via the voice.
สวัสดีครับเข้าสู่เศรษฐกิจติดบ้านวันนี้นะครับวันนี้จะคุยถึงเรื่องค่อนข้างใกล้ตัวเลยนะครับกล่าวคือกรณีที่เป็นข่าวกันนะครับก็คือการที่วัดนี้เนี่ยมีการระดมทุนแล้วก็มีการใช้ฆราวาสไประดมทุนเข้ามาให้วัดคำถามก็คือว่าในเชิงของรูปแบบการบริหารจัดการแบบนี้เอ๊ะตกลงถูกผิดหรือไม่เอาตัวในเชิงกฎหมายด้วยแต่ขณะเดียวกันครับในหลักการตามพระพุทธศาสนาแล้วเนี่ยทางวัดเองควรที่ต้องมีกลไกการระดมทุนหรือเปล่าอย่างไรพูดคุยประเด็นนี้กันนะครับกับนักวิชาการด้านศาสนาอาจารย์จตุรงค์ จงอาษาอาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่วิทย์ครับ
อาจารย์ผมถามมาข้อแรกเลยทางวัดหรือว่าศาสนสถานเนี่ยเขาจำเป็นต้องมีการระดมทุนจำนวนมากเลยหรือเปล่าอาจารย์
ก็ ถามว่าระดมทุนจำเป็นไหมก็จำเป็นแหละแต่มันก็ต้องดูวัตถุประสงค์ว่าเอาไปทำอะไร
อืม อืม อ่า
ถ้าไปไถ่โคกระบือก็ต้องเอาไปไถ่โคกระบือ
อืมอืม
ถ้าเอาไปรักษาผู้ป่วยก็ไปรักษาผู้ป่วย
อืม
ถ้าเอาไปแบบเลี้ยงลูกเณรเลี้ยงบาลีงานโครงการบาลีอบรมสนามหลวงอะไรก็ว่าไป
อืมอืม อืมอืมอืม
คือผมมองว่า ก็บริจาคอะไรไปก็ควรไปสู่โครงการนั้นอ่ะบริจาคหลังคาคนไปหลังคา
อืมอืม อืมอืมอืม
นึกภาพออกไหมฮะฉันใดก็ฉันนั้นอ่ะ
ครับอาจารย์ ขึ้นอยู่กับทางออกของเงินมากกว่าอาจารย์ว่างั้น
ทั้งต้นทางและปลายทางครับ
อืมอืมอาจารย์
คือตอนนี้ปัญหาคือวัดที่เป็นข่าวเนี่ยมันมีปัญหาทั้งต้นทางและปลายทาง
อ๋อ
คือต้นทางก็คือ มีบุคคลธรรมดาบางบุคคลไปรับมา
อืม อ่า
แล้วก็นำส่งครบไม่ครบไม่รู้ก็ต้องให้ทางพนักงานสอบสวนสืบสวนสอบสวนเขาไปพิจารณาต่อไปแล้วค่อยนำส่งวัดแล้ววัดเอาไปใช้ได้ตรงตามวัตถุประสงค์หรือเปล่าก็ไม่รู้เพราะตอนนี้หนักไปถึงขนาดว่ามีภาพข่าวแบบ
อืม อืม
วีลแชร์เป็นสิบสิบคัน walker สำหรับคนพิการแบบ 300-400 อันแบบลกกองเต็มไปหมดแอลกอฮอล์เช็ดมือผ้าอ้อมผู้ใหญ่หน้ากากอนามัยกองแบบพะเนินเทินทึก
อ่าอ่าอ่า ครับ เหมือนไม่ได้เอาไปใช้
มันเลยต้องมานั่งทบทวนกันแหละครับว่าสรุปว่าวัดเนี้ยคุณมีผู้ป่วย
อืม
อยู่กี่คน
อืมอืม
หนักกี่คนวิกฤตกี่คนกลางกี่คนช่วยเหลือตัวเองได้กี่คน
ครับ อืมอืม
และไอ้ที่หลวงพ่อไปบิณฑบาตงอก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 กับคนที่เป็นข่าวกับหมอสื่อวิญญาณที่เป็นข่าวเนี่ย
อืม
บิณฑบาตทุกวันเนี่ยมัน cover กับไอ้ค่าใช้จ่ายเหล่านี้ไหม
อืม ครับ
ก็ต้องมานั่งพูดคุยกันตรงนั้นนะครับ
อาจารย์ผมถอยกลับมานิดหนึ่งจริงๆแล้วเนี่ยพุทธศาสนาเนี่ยปัจจัยที่ญาติโยมให้
ครับ
ควรจะให้ตามความศรัทธาไม่จำเป็นต้องมีกลไกอะไรเป็นพิเศษในกรณีอาจารย์มองยังไงบ้างครับ
คนไทยเราต้องบ้าบุญให้น้อยลงแต่รู้จักทำจาคะให้มากขึ้นจาคะคืออะไรทวนกันอีกครั้งหนึ่งจาคะก็คือสมมุติว่าคุณอยากจะบริจาคของให้ผู้ป่วยซึ่งวัดที่มีปัญหาอยู่เนี่ยมีปัญหาพระอ้อมตีกลับนะครับพระอ้อมผู้ใหญ่
นั่นสิ อืม
ดังนั้นเราก็ลองโทรลองไปเช็คก่อนว่า มูลนิธิไหนหรือองค์กรไหนที่ดูแลผู้ป่วย แล้วเขายังขาดผ้าอ้อม โทรไปเช็คสักนิดนึงก็ได้ว่าอ้าวมูลนิธิกระท่อมพระสิรินะครับที่พัทยาใช่ไหมครับ ยังขาดผ้าอ้อมอยู่ไหมครับอ๋อยังขาดนะครับเดี๋ยวผมจะส่งผ้าอ้อมไปให้เนี่ยจาคะเราอย่าเพิ่งไปบ้าบุญมูลนิธิกระท่อมพระสิริครับตอนนี้มีอะไรติดขัดไหมครับต้องการอะไรเพิ่มเติมไหมครับอ๋อช่วงนี้ปั๊มน้ำเสียค่ะถ้าจะขอความกรุณาอย่าเป็นเงินสดเลยค่ะเป็นปั๊มน้ำก็แล้วกัน
อืม อ๋อ อืม โอเค
อะไรอย่างนี้เป็นต้นหรือถ้าคุณอยากจะให้เงินสดช่วงนี้มูลนิธิกระท่อมพระสิริมีอะไรขาดเหลือไหมครับอ๋อบ้านพักคนไข้มีหลังคารั่วค่ะเดี๋ยวอาจจะต้องไปจ้างช่างซ่อมหลังคาอะไรเงี้ย
อืมอืม อืมอืม
เราก็ค่อยส่งเงินไปให้เขาแล้วเสร็จแล้วสักพักเราก็ควรจะแวะไปเที่ยวพัทยาไปกินต้มเลือดหมูอะไรเสร็จแล้วผสมภาษีแล้วก็แวะมาดูซะหน่อยว่าอ่ะหลังคาหายรั่วแล้วเนาะโอเคอย่างเงี้ยคือผมว่าเราลดเราบ้าบุญให้น้อยลงอ่ะแต่เราทำจาคะให้มากขึ้นจาคะคือการลดความตระหนี่การจาคะเนี่ยคือเราให้เพราะว่าเขาจำเป็นต้องได้เขาสมควรต้องได้
อืมอืม อืม อืมอืม โอ้โห
ผมว่าพระพุทธเจ้าไม่ได้สอนเรื่องบุญเท่าไหร่นะฮะถ้าสอนจาคะผมไม่ได้บอกให้คนไทยหยุดทำบุญนะครับแต่เราบ้าบุญให้น้อยลงแต่เราทำเหมือนกันแต่เราทำในส่วนของจาคะให้มากขึ้น
ครับ อืม อืม
ครับ
ตอบโจทย์ความต้องการของอีกฝ่ายหนึ่งด้วยแล้วก็ทำบุญเสร็จปั๊บเพื่อความโปร่งใสและบริสุทธิ์ไปตรวจสอบดูด้วย
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
ว่าไอ้บุญที่เราทำเนี่ยถูกนำไปใช้ในศาสนกิจหรือเปล่าและอย่างไร
หรือถ้าท่านไม่มีเวลาอีกแบบนึงคือหาวัดที่มีระบบ e-donation ครับ
อืม
วัดที่มีระบบ e-donation คืออะไรคือวัดที่คุณสามารถเข้าไปแล้วทำบุญปุ๊บจะสแกนหรือจะโอนหรือจะก็แล้วแต่มันจะมีฐานข้อมูลเนี่ยเชื่อมกับสรรพากรเลยคุณจะไปขอเครื่องราชก็ได้
อ๋อจริงเหรออ๋อ e-donation นี่ต้องสอดเข้าไปกับสรรพากรด้วยเป็นเงินได้ของวัด
ใช่ ก็คือสามารถเอาไปลดหย่อนภาษีได้ขอเครื่องราชได้อะไรได้เป็นต้นซึ่ง
อ๋อ ครับ โปร่งใสเลยเพราะว่ามีฟุตพิ้นอยู่อาจารย์จะว่างั้น
โปร่งใสเลย เพราะว่าตอนนี้ มหาเถรสมาคมโดยเฉพาะเจ้าพระคุณสมเด็จชินนะครับเลขานุการในสมเด็จพระสังฆราชท่านพยายามย้ำเหลือเกินว่าถ้าวิธีป้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าอันเนี้ยโดยเร็วที่สุด e-donation เถอะโยมเชื่ออาตมาเถอะ
เพราะโปร่งใสเห็นพูดง่ายถ้าเกิดเป็นภาษาเทคโนโลยีมี digital footprint
ถูกต้อง
เห็นตั้งแต่ต้นมาจากใคร
มาจากใคร
ไปสู่บัญชีใครและออกนำออกไปใช้อะไรด้วย
ถูกต้อง
ทีนี้อาจารย์กรณีที่บอกว่าให้คฤหัสถ์ไประดมทุนให้ฆราวาสจากการไว้บางส่วนหรือไม่อย่างไรไม่รู้นะครับกรณีนี้คนไทยควรเรียนรู้อะไรจากส่วนนี้บ้างครับ
ก็ถามว่าก็ต้องดูหนึ่งข้อดูความน่าเชื่อถือนะครับ
อืมอืม
แล้วสองไอ้ที่ทำไปทำไปเพราะอะไร
อืมอืมอืม
ทำแล้วได้ประโยชน์จริงไหมไม่ใช่ว่าทำไปแล้วปรากฏว่ามีผู้ป่วยอยู่แค่100 กว่าคนอย่างเงี้ยปรากฏว่าตัวเลขเขาที่เปิดเผยที่เนี่ยช่อง
อืมอืม
Thai PBS เนี่ยเขาเปิดเผยว่า125 คน
อืม
ครึ่งหนึ่งเป็นผู้ป่วยติดเตียง
อืมอืม
อีกครึ่งหนึ่งเป็นผู้ป่วยที่ช่วยเหลือตัวเองได้
อืมอืม
คำถามก็มีอยู่ง่ายๆเลยครับ สรุปยาใครจ่ายอ่ะ
อืม
วัดจ่ายหรือเราไปรับของรัฐมาฟรีแล้วไอ้ค่าใช้จ่ายที่คุณแบบเดินเดินกันวันได้เป็นหมื่นเป็นแสนเนี่ย มันเหลือเกินกว่าตรงนั้นไหม
อืม
แล้วยังไม่รวมของบริจาคที่กองอยู่พเนินเทินทึกที่เนี่ยแหละก็ที่เนี่ยแหละก็ไปทำข่าวอีกเช่นกัน
ครับ
ก็จะต้องถามอีกแล้วว่าแล้วเราจะเอายังไงดังนั้นคือ
อืม
พอนะฮะ
อืมอืม
จาคะเนี่ยผมยังย้ำคำหน่อยจาคะดูในที่ที่เขาขาดแล้วเราไปให้ในที่ที่เขาขาด
ตรงไปตรงมาที่สุดเลย
อย่าบ้าบุญกันซะจนเราแบบไปให้ที่ที่เขาล้นอ่ะ
อ่าอ่าอ่า
แล้วแต่ที่ที่ล้นบางที่ก็ให้ได้นะถ้าที่ที่ล้นนั้นรู้จักกระจายและทำจาคะต่อออกไปผมจะไม่มีปัญหาเลยกับวัดพระบาทน้ำพุหรือวัดไหนก็แล้วแต่ทุกวัดในประเทศไทย
อืม อืม อืม
ถ้าของที่คุณมีเหลือเนี่ยคุณไปส่งต่อเอาโรงพยาบาลนั้นอบต.นี้หรือหน่วยงานนั้นหน่วยงานนี้
อืมโอเค
เพราะทุกคนต่างมีทรัพยากรเกินนั้นทั้งนั้นผมเข้าใจแต่เราจะบริหารจัดการทรัพยากรใดๆเนี่ยเพื่อให้มีประโยชน์ต่อสังคมมากที่สุดนี่ต่างหากเป็นเรื่องสำคัญ
อืมอืม ครับ พุทธศาสนิกชนก็ต้องประณีตในการทำบุญนะอาจารย์เนาะ
ถูกต้องครับ
คือเราต้องคิดว่าไม่ใช่แค่ว่าให้เราได้บุญแล้วจบ
ถูกต้องครับ
แต่ต้องดูเพราะความศักดิ์พูดง่ายคือพุทธศาสนาจะบริสุทธิ์ได้ก็ต่อเมื่อทุกฝ่ายร่วมกันร่วมถึงการตรวจสอบตรงนี้ผมถอยกลับมานี้อาจารย์เรื่องการระดมทุนในลักษณะที่เป็นข่าวอยู่แบบนี้ตามกฎหมายทำได้ไหมฮะ
ใช่ครับ
พูดง่ายคือมีฆราวาสซึ่งโดยกฎหมายจะบอกว่าไม่ได้ไม่ผมก็ไม่รู้นะว่าเขามีข้อบังคับอะไรบ้างมีอะไรบ้างครับอาจารย์ตรงนี้
ถ้าถามผมถ้าเขาจะติดก็ติดตรงพรบเรียอะไร อันนี้คือฝ่าย
อ๋อมีพรบเรียรัยด้วย
ของฆราวาสนะครับแต่ของพระภิกษุเนี่ยก็จะมีมาตราเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมติมหาเถรสมาคมในสมัยปี 2539 โดยสมเด็จพระญาณสังวรก็มีระบุไว้เหมือนกันว่าพระห้ามทำเรียอะไรแบบนี้
อ่าครับ อ่า อ่าฮะ
แล้วก็ยังไม่รวมจริยาพระสังฆาธิการบางอย่างก็คือพระโดยทั่วไปเนี่ยอันนี้ก็มีพระมาโวยกับผมนะครับอันนี้มาร้องเรียนเลยว่าเฮ้ยจตุรงค์ทำไมพวกเราเนี่ยหมายถึงพวกอาตมานะทำไมเราเดินบิณฑบาตได้แค่ตี
ครับ อืมอืม
5 ถึง 8 โมงวะ แล้วเราก็ต้องถูกกลับวัดเพราะว่าถ้าเราอยู่ 8:10 จะมีคนมาตามไล่จับเราห้ามเราบิณฑบาต
เป็นแค่เป็นสารวัตรสงฆ์อะไรเงี้ย
เป็นตำรวจพระวินยาธิการ
คล้ายๆอ๋อก็ได้ตำรวจพระอ่า
พระวินยาธิการก็จะมาไล่เรากลับบ้านกลับวัดแต่ในขณะที่เฮ้ยทำไมวัดเนี้ยวัดที่เป็นข่าวเนี่ยโหมันบิณฑบาตตั้งแต่เช้าจดเย็นเลยวัดจนยันค่ำเลย
อ
เป็นวัดเดียืวในประเทศไทยจริงนะครับที่สามารถบิณฑบาตได้เช้าจดค่ำ
ม ครับ
แม้กระทั่งองค์สมเด็จพระสังฆราชก็ยังไม่เคยบิณฑบาตได้เช้าจดค่ำเท่าวัดวัดนี้
ครับ อาจารย์ผมถอยมานิดหนึ่งคำว่าพรบเรียรัยเอาทั้งส่วนของฆราวาสทั้งส่วนของสงฆ์เนี่ย
ฮะ
ในเนื้อหาพรบเพราะว่าเราจะเจอพฤติกรรมแบบนี้เรียรัยนี้เนาะ
ครับ ครับ
พรบมีใจความว่าอย่างไรบ้างครับอาจารย์
โอ้ยยาวเหยียดผมก็จำได้ไม่หมดแล้วครับแต่ถ้าเอาก็คือพูดง่ายๆถ้าส่วนของพระเท่าที่ผมเห็นเนี่ยไม่ให้ทำทั้งปวงนะครับไม่ให้งด
เอาใจความสำคัญนะอาจารย์นะ อืมอืม
ถ้าจะทำต้องขอไปยังเจ้าคณะตำบลอำเภอจังหวัด
เป็นขั้นตอนอย่างนั้นไป
ไปจนถึงมหาเถรสมาคมถ้าจะทำนอกวัดนะครับคือเขาให้ทำเรี่ยอะไรได้แต่ให้ทำในวัดของตน
ครับ อืมอืม ในวัดของตนโอเค
แต่ถ้าออกนอกวัดเมื่อไหร่ต้องขอเจ้าคณะปกครองอันนี้ผมจำได้ของสงฆ์แต่ถ้าของพรบเรี่ยอะไรของฝั่งโยมอันนี้ผมไม่แน่ใจแล้วอันนี้ก็ต้องให้ทนายของทูตสื่อวิญญาณเขาไปเช็คเอาเองแต่ถ้าของพระเนี่ย
โอเค อืมอืม
ชัดครับพรบขออภัยมติมหาเถรสมาคมปี 2539 เขาระบุไว้ชัดว่า
อืม
ต้องทำเรื่องขอก่อนถ้าคุณจะออกนอกพระอารามตัวเองไปเรี่ยไร
ครับมาถึงส่วนกันบ้างครับอาจารย์เรามองแต่ประเทศไทยเนาะแต่ผมว่าถ้ามีตัวอย่างเทียบเคียงของต่างประเทศนะครับมันคงจะดีมากถ้าเราดูว่าประเทศอื่นเขามีการกำกับดูแลส่วนนี้อย่างไรบ้างนะครับ
ฮะ คือถ้าถามผมนะครับส่วนใหญ่พอมันอยู่ในรูปของมูลนิธิหรือมันอยู่ในรูปขององค์กรสาธารณกุศลสาธารณประโยชน์เนี่ยสิ่งแรกอ่ะผมไม่ติดจริงๆผมพูดตรงๆนะเฮียวิทย์ผม
อืมอืม
ยอมรับสารภาพตรงๆผมไม่ติดเลยนะ
อืมอืมอืม
วัดครึ่งหนึ่งกรรมการครึ่งหนึ่ง
อืม
ผมไม่ติดด้วยที่เป็นข่าว 70-30
อ่าโอเคโอเคแล้วอาจารย์ติดใจตรงไหน
ถ้ามันสมกับฐานะถ้ามันสมกับความจำเป็นถ้าสมมติ
ถ้ามันสมเอาชอบเลยถ้ามันสมกับความจำเป็น
สมฐานะสมความจำเป็นเช่นอ่ะเราต้องการปิกอัพสักคันแบบ
อ่า
อย่างน้อยเครื่อง 3,000 ซีซี
อืมอืม
แต่ตอนเดียวไม่มี cab และ 4 wheel drive เพราะเพื่อต้องการลำเลียงของไปบนดอยอย่างเงี้ยไอ้เงี้ยผม
เอาไปใช้งานจริง
happy ทำไมจะซื้อไม่ได้อย่างเงี้ย
โอ้โหโอเคโอเคโอเค
คือไม่ได้ล็อกสเปคแต่หมายถึงพี
เป็นไปตามความจำเป็น
่ มาตามความจำเป็นดังนั้นคือถ้าถามผมว่าจะ55วัดครึ่งหนึ่งกรรมการครึ่งหนึ่งหรือจะ 70-30 อ่ะดูตามความจำเป็นแต่ปัญหามันมีอยู่ว่าไอ้ที่เป็นข่าวเนี่ยมันไปอยู่ในรูปของอาคารหรูหรา8ชั้น9ชั้นไปอยู่ในรูปของรถหรูไม่รู้กี่คันต่อกี่คันไปอยู่ในรูปของเครื่องใช้แบรนด์เนมซึ่ง
อ๋อ อืม อืม
ผมว่าอันเนี้ยก็ควรจะต้องตอบคำถามปปง.สอบสวนกลาง
อืม ครับ
ยาวๆอะครับว่า
ครับ
อะไรคือขนาดนั้นแล้วถามว่ามูลที่สากลเขาบริหารจัดการยังไง
อืม อืม
หนึ่งในรูปของเงินเดือนแน่นอนพนักงานทุกคนอาสาสมัครทุกคนมีเงินเดือน
อ่าอืม
อันนั้นเป็นเรื่องปกติ2 petty cash ก็คือมี งเงินให้ใช้สำหรับฉุกเฉินสมมติว่าคุณจะต้องซื้อนั่นซื้อนี่ของชิ้นใหญ่ก็ต้องมีกรรมการในการพิจารณาเป็นรายชิ้นไปเช่นจะซื้อรถแบ็คโฮสักคันจะซื้อรถไถสักคันจะซื้อรถเช็คกับดักระเบิดสักลำหนึ่งเนี้ยมันก็จะต้องมานั่งดูทบทวนกันโดยกรรมการและสุดท้ายท้ายสุดพี่
อืมอืมอืม อ่า อืมอืม
อะไรก็ได้ที่ไม่ได้ให้เงินเขาไปทั้งก้อนโดยไม่สามารถตรวจสอบได้เลยอ่ะ
โอเคอืมอืม
ซึ่ง อย่าให้มีอย่างนั้นดีกว่าพยายามให้มันอยู่ในรูปของมูลนิธิกลไกในการตรวจสอบได้ดีที่สุดเพราะเราไม่รู้ว่าสอบสวนกลางจะมาเยี่ยมเมื่อไหร่
อ่า
เราไม่รู้ว่าตำรวจจะมาเยี่ยมเมื่อไหร่ดังนั้นก็ฝากไว้แล้วกันครับสำหรับคนทำงานด้านการกุศล
ครับ อาจารย์ในแง่ของกลไกกำกับดูแลผมว่าคงจะมีหลายหลายมิติเนาะ
ครับ
เดี๋ยวคนไทยก็จะบอก คุณมีกฎหมายเพิ่ม แต่อีกด้านหนึ่งครับที่อยู่ใกล้ๆตัวเราเลยบทบาทของฆราวาสบทบาทของพุทธศาสนิกชนเองเราควรจะต้องวางตัวอย่างไรเพื่อเป็นการกำกับดูแลว่ากรณีแบบนี้จะไม่เกิดขึ้นอีกบวกกับสิ่งที่อาจารย์พูดมาสักครู่วัดครึ่งกรรมการครึ่งอาจารย์บอกว่าไม่ได้ติดใจถ้าเกิดว่าเป็นลักษณะแบบนี้ ทั้งสังคมเองจะช่วยทำให้สิ่งนี้ดีขึ้นได้ยังไงครับ
ถ้าจะให้มันดีขึ้นนะครับเราต้องรู้จักหูไวตาไว มี
เรานี่คือพุทธศาสนิกชนอืม
ทุกคน ที่มีส่วนร่วมอะครับ
อืม
stakeholder ทุกคนอะมี
อืมอืม
ทุกคนมีส่วนร่วมหมดแหละก็ต้องรู้จักหมั่นเช็คหมั่นตรวจสอบหมั่นดูหมั่นสังเกตหมั่นระแวดระวัง
อืม อืม
อย่าห่างวัด หัดเข้าวัด
อย่าห่างวัดนะ
หัดทำตัวใกล้ๆวัดมองวัดอะ
อืมอืมอืม
ทำตัวเหมือนป้าข้างบ้านก็ได้เวลาเห็นวัดทำตัวเหมือนป้าข้างบ้าน
อาจารย์ พูดซะเห็นภาพเลย
ห่วงใยเป็นพิเศษ ห่วงใยเป็นพิเศษอ้าววันนี้หลวงพ่อองค์นี้เดินบาทไหมวันนี้ได้กฐินมากี่บาทใช้ไปกี่บาทก็
เออ อืม
นิดนึงแต่อย่าถึงขนาดต้องส่งตำรวจเข้าไปในวัดบ่อยๆเลยเอาว่าเราพวกเราเนี่ยช่วยกันเองในชุมชนน่ะผมมองว่าชุมชน
อ่า
ประชาชนหรือแม้กระทั่งองค์กรสาธารณกุศลต่างๆแม้กระทั่งวัดหรืออะไรก็ตามเนี่ยมันอยู่ด้วยกันเป็นองคาพยพเดียวกันแหละเราไม่ควรจะห่างกันแต่พอเราห่างกันปุ๊บเราเฉยเมยใส่กันปุ๊บอะมันก็จะปราศจากซึ่งการตรวจสอบนั่นแหละคือปัญหาครับดังนั้น
อืม ครับ อืมอืม นะครับ
ยังไงเผื่อหูเผื่อตาเผื่อใจมองกันและกันบ้างมันจะได้ไปด้วยกันได้อย่างบริสุทธิ์ยุติธรรมแล้วก็โปร่งใสครับ
โหอาจารย์วันนี้มีค่ามากๆนะครับความบริสุทธิ์ผุดผ่องของพุทธศาสนาเนี่ยไม่ได้อยู่เฉพาะนะครับสถาบันสงฆ์แต่เพียงอย่างเดียวกฎหมายเองก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งแต่ว่าหูตาของพุทธศาสนิกชนเองสำคัญมากนะครับเราจะปล่อยให้ห่างกันแบบนี้ไม่ได้นะครับอันนี้เป็น2เรื่องที่เกี่ยวเนื่องกันก็คงจะเป็นสิ่งที่เราต้องสอดส่องร่วมกันวันนี้ขอบคุณอาจารย์มากครับขอบคุณมากครับ
ครับ ครับ ขอบคุณมากครับพี่วิทย์ครับ
และนี่ก็คือเศรษฐกิจติดบ้านประจำวันนี้นะครับและถ้าเกิดท่านมีความสนใจนะครับประเด็นที่เกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจท่านสามารถติดตามเพิ่มเติมได้ที่สารคดี Thai PBS และทุกช่องทางเลยของ Thai PBS สำหรับวันนี้เวลาหมดแล้วแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ
ติดตามรายการของ Thai PBS Podcast ได้ทางเว็บไซต์ www.thaipbspodcast.com แอปพลิเคชัน Thai PBS Podcast รวมถึงฟังผ่าน Podcast ช่องทางอื่นๆ Spotify YouTube Apple Podcast และ SoundCloud